ก็ยังเป็นดราม่าแรงๆนะคะช็อกโลกมากเลยโดยเฉพาะกับโลก kseries นะคะ กับพระเอกหนุ่มพระเอกนายตามดาวเนาะคิมซูฮยอนนะคะเรียกว่าคนนี้เขาก็กำลังฮอตแล้วนะ แต่ว่ามีการแฉออกมานะคะ จากคุณป้าของคิมแซรนนั่นเอง ซึ่งสาวน้อยคนนี้ก็ได้คิดสั้นนะคะ แล้วก็จากโลกนี้ไปแล้วนะ ซึ่งการจากไปของคิมแซรอนเนี่ยก็คือมีประเด็นมากมายอะตรงนั้นก็เอาไว้ก่อนใครตามข่าวก็คงรู้ดีเนาะว่า คือจริงๆเธอเป็นดารามาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วมาเจอประเด็นเมาแล้วขับอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนสังคมเกาหลีเขาก็ไม่ให้อภัยโดนกระแสทุกด้านมีเรื่องปัญหาหนี้สินนู่นนั่นเยอะแยะอะตรงนี้จบไปนะคะ เธอก็คิดจบชีวิตตัวเองเพื่อแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่ล่าสุดที่เป็นประเด็นของวันนี้คือเขาบอกว่าพระเอกคิมซูฮยอนนะคะ เคยคบหานะกับคิมแซรอนเนี่ยนานถึง หก ปีเลยทีเดียวนะคะ และทั้งคู่ตอนนั้นยังเด็กมากๆ เขาบอกแบบนี้นะ ซึ่งล่าสุดกับข่าวนี้ค่ะทางต้นสังกัดของตัวพระเอกดังเองเขาก็ออกมาโต้ค่ะ ว่าช่อง YouTube ที่ปล่อยข่าวเนี่ยนะ เขาเรียกว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะคะคลิปวิดีโออ้างว่าคิมแซรอนเนี่ยคบหากับพระเอกคิมซูยอนนั้นถึง หก ปี ตั้งแต่ฝ่ายหญิงอายุแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ โดยช่องดังกล่าวยังบอกอีกว่าคำกล่าวอ้างนี้เนี่ยมาจากพ่อแม่ของคิมแซรอนเอง ทั้งยังมีเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคนในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งทางต้นสังกัดของคิมซูยอนเองเนี่ยก็ไม่รอค่ะรีบออกมาแถลงทันทีนะ บอกว่าอันนี้ไม่เป็นเรื่องจริง แม้ต้นสังกัดจะปฏิเสธนะคะ แต่มันก็ดันมีการไปขุดเนาะเจอภาพออกมาอีกนะคะ ของทั้งคู่แล้วสมัยนั้นยังเป็นแบบโอ้โห ดาราหน้าใสยังเป็นวัยเด็กกันอยู่เลย ก็เลยทำให้มีหลายคนมองว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบเค้าโครงของเรื่องจริงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะทาง YouTube ที่เป็นคนแฉเรื่องนี้เนี่ยยังบอกด้วยว่าทางคิมซูยอนกับทางต้นสังกัดเนี่ยรวมหัวกับยูทูบเบอร์อีกคนนึง แล้วก็ไปคุกคามนักแสดงหญิงผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากกรณีที่เธอมีปัญหาเมาแล้วขับเนาะ แล้วทางค่ายก็จัดการกับเรื่องนี้อย่างไม่เหมาะสมนะคะ ซึ่งดราม่าทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ทางค่ายนะสังกัดของคิมซูยอนบอกว่าเขาจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะ กับทุกข่าวที่ปล่อยออกมานะ ข่าวแรกก็คือหนึ่งข่าวคบหากันเนาะตั้งแต่ฝั่งผู้หญิงยังเป็นผู้เยาว์นะคะ อายุน้อยมาก สิบ กว่าๆข่าวที่สองก็คือเป็นที่อ้างว่าพระเอกหนุ่มกับสังกัดเนี่ยมีการโจมตีนักแสดงหญิงผู้ล่วงลับด้วยการปล่อยข่าวนู่นนี่นั่นอะไรออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทางบริษัทนะของพระเอกหนุ่มเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของคิมแซรอนนะ เพราะว่าเคยเป็นศิลปินในต้นสังกัด แต่ว่าการปล่อยข้อมูลเท็จของช่อง YouTube ช่องนี้นะที่บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่สร้างผลเสียเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นเลย แล้วก็บริษัทเนี่ยจะไม่ปล่อยไว้นะคะ ทั้งยังร้องขอไม่ให้มีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จต่อไปด้วย อ่ะ อันนี้ในฝั่งของตัวพระเอกนะ ที่ยังอยู่แล้วก็ยังมีสังกัดก็คงจะต้องสู้กันต่อไปนะคะ คราวนี้เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าย้อนไปหน่อยว่าไอ้ที่มาของการแฉนี่คืออะไร เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ คุณป้าของคิมแซรอนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าทั้งคู่คบกันในปี สองพันสิบห้า ค่ะ ขณะที่คิมแซรอนเนี่ยอายุแค่เพียง สิบห้า เท่านั้น ส่วนคิมซูยอนอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลังจากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คิมซูยอนได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมา และคิมแซรอนเนี่ยก็ลาออกจาก วาย จี Entertainment ไปช่วยงานเขานะคะ บอกว่าไปช่วยโดยที่ไม่รับค่าจ้างอะไรเลย ส่วนหน้าที่ที่คิมแซรอนทำก็คือกำกับแล้วก็สอนการแสดงให้กับดาราหน้าใหม่ในบริษัทของคิมซูยอนนั่นแหละ เธอก็ทำมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ทั้งคู่มาเลิกลากัน หลังเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเมาแล้วขับในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวมันมาพีคตรงที่คุณป้าของฝั่งผู้หญิงนะคะเล่าว่าบริษัทได้จ่ายค่าเสียหายช่วยเหลือเนี่ย เจ็ดร้อย ล้านวอน หรือว่าเป็นเงิน สิบหก ล้านบาทนะ สิบหก ล้านบาทนะคะ แล้วก็บอกว่าจะไม่เอาคืนอะไรประมาณนี้ ซึ่งเท่าที่แอดไปฟังข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าคุณป้าเนี่ยเหมือนจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรืออะไรสักอย่างคุณป้ายังชมเลยว่าเออตัวพระเอกหนุ่มคนนี้แบบดีมากๆเลยนะ ไม่ได้คิดจะเอาเงินคืนแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ แต่เขาบอกว่าเมื่อคิมแซรอนค่ะ มีการถูกขอให้จ่ายเงินคืนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็งงกันใหญ่เลยว่า อ้าวไหนบอกว่าเงินก้อนนี้จะช่วยไม่ได้แบบจะต้องจ่ายคืนนะคะ แต่พอมาโดนเรียกเงินจ่ายคืนปุ๊บ ก็มีการติดต่อกลับไปหาฝั่งผู้ชายก็คือคิมซูยอนหลายครั้ง แต่ว่าติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วคิมแซรอนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ทางการเงินที่แบบว่าถึงเข้าขั้นวิกฤตเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพราะว่าหนี้สินมันพอกพูนนะคะ ที่ต้องชดใช้ให้กับทางบริษัทด้วย ก็เลยทำให้เธอเนี่ยจบชีวิตอย่างน่าเศร้าแบบนั้นในวันเกิดของคิมซูยอนด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากมีข่าวดังกล่าวออกมานะคะ แพร่กระจายออกไปค่ะ คิมซูยอนและทางบริษัทอ่าของเขาเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าปฏิเสธค่ะทุกข้อกล่าวหาทั้งหมด แล้วก็ระบุว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่เป็นความจริง และเรากำลังใช้อ่าเขาเรียกว่ากฎหมายจัดการนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปด้วย นอกจากนี้นะคะ ในจังหวะเดือดๆค่ะ ยังมีแชทเป็นข้อความออกมา ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นข้อความของฝั่งผู้หญิงที่ส่งให้ทางฝั่งผู้ชายนะคะ ก็คือมีการส่งข้อความค่ะ บอกว่าอันนี้แปลเป็นภาษาไทยนะคะว่า พี่คะ ฉันแซรอนเองนะ ฉันได้รับจดหมายว่าฉันจะถูกฟ้อง เขาบอกว่าจะให้เวลาฉันเยอะๆเลย เพื่อทำงานหนักเตรียมตัวสำหรับการ comeback ฉันตั้งใจจะคืนเงินเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับแต่ละโปรเจกต์ที่ฉันได้ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่คืน แต่ถ้าขอฉันคืนตอนนี้เลย เจ็ดร้อย ล้านวอน ฉันทำไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจ่าย ฉันแค่ทำไม่ได้จริงๆ แต่จำเป็นต้องฟ้องร้องกันเหรอ ช่วยฉันหน่อย ให้เวลาฉันหน่อย อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาอ้างว่าเป็นของฝั่งผู้หญิงที่ลาลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ในข้อความเนี้ยเขาก็ยังชี้เห็นว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ทางข้อความเนี้ยส่งไปเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ของคิมซูยอนอยู่ในหน้าแชทของคิมซูยอน ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะ ก็จะเป็นแค่เฉพาะคนวงในคนสนิทสนมจริงๆแหละว่าเบอร์เนี้ยใช่เบอร์คิมซูยอนจริงหรือเปล่า รวมไปถึงภาพเนี้ยมันเป็นแชทจริงหรือเป็นการตัดต่อ อันนี้ก็อาจจะต้องเผื่อใจนะคะ เพราะเราไม่ไม่รู้ว่าหลักฐานที่แท้จริงคืออะไรกันแน่นะ ซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าอันเนี้ยเป็นประโยคที่โดนฝั่งชายเนี่ยทวงหนี้หรือเปล่าตามที่ป้าของฝั่งผู้หญิงบอกอะนะคะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะถึงโหจุดดำเนาะเขาเรียกว่าอุบัติเหตุชีวิตของเธอนะที่ทำให้เธอต้องจากโลกใบนี้ไปก็คือ เอ่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคิมแซรนเนี่ยถูกจับข้อหาเมาแล้วขับค่ะ และเธอเนี่ยดันไปขับรถชนเนาะสิ่งกีดขวางในกรุงโซลด้วยนะคะ เขาบอกว่ารวมไปถึงมันเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งทำให้ไฟฟ้าบริเวณนั้นน่ะดับเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็เลยทำให้มีการแบบ เขาเรียกว่าต้องชดใช้เงินกันอย่างอย่างอย่างมากอะ่ะ โดยเฉพาะยิ่งคดีเมาแล้วขับอย่างนี้ด้วยแหละค่ะสำหรับเกาหลีใต้เองนี่คือเป็นเรื่องที่เดือดมาก รวมไปถึงก็มีข้อมูลว่าเธอพยายามหลบหนีนะ แล้วเขาก็บอกว่า เหตุการณ์เนี้ยก็คือทำให้เธอต้องขึ้นหล่นขึ้นศาลยังไม่พอ เธอก็ขอถอนตัวออกมาจากวงการบันเทิงเพื่อเป็นการรับผิดชอบด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อวิชาชีพ แล้วก็งานแสดงของเธอมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยนะคะ มันกลายเป็นว่าเธอไม่เหลืองานในวงการเลย ทั้งๆที่เธอก็ให้การว่าเธอเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ ในอายุแค่ ยี่สิบ ต้นๆแบบนี้ แล้วก็เรียกว่าเป็นหนี้ก้อนโตมหาศาลเลยทีเดียว ไปทำงานพาร์ทไทม์ต่างๆนะคะ ไปขายกาแฟกาแฟทำทุกอย่างเลย แต่ว่ารายได้มันก็ยังไม่พอใช้หนี้นะ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจากข้อมูลข่าวก่อนหน้านี้ก็เห็นบอกว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ย เธอนั่งมากับผู้ชายอีกหนึ่งคน แต่เขาไม่มีการเผยว่าผู้ชายอีกคนนั้นคือใครนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้มันบานปลายถึงขั้น เธอเลือกจะจบชีวิตแบบนี้อ่ะข้อสรุปนะคะของคนดังทั้งฝั่งชายที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ แล้วก็จะมีอนาคตต่อไปยังไงยังไม่รู้กับทางฝั่งผู้หญิง ซึ่งก็เป็นดาวดังมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เลือกที่จะจบชีวิตไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมาย ในชีวิตของเธอเนี่ยมันก็ยากที่จะเล่าเนาะแล้วก็ความจริงทั้งหมดมันเป็นยังไง คงต้องรอดูหลักฐานกันต่อไปด้วย